แล้วทำไมขุนพิเรนทรเทพถึงต้องไปร่วมกับพระเจ้าบุเรงนองเพื่อมาตีอโยธยา ก็มีสองแนวทางก็คือ อันแรกคือว่าตัวเมืองพิษณุโลกที่ ขุนพิเรนทรเทพเป็นเจ้าเมืองเนี่ย คือ ถูก พม่าเนี่ย ยึดครองไปแล้ว จึงทำให้เป็นเมืองขึ้นแล้วต้องร่วมทัพกับพระเจ้าบุเรงนอง ส่วนอีกสาเหตุหนึ่งก็คืออาจจะเป็นความที่ อยากจะขึ้นครองราชย์เพราะว่าจริงๆแล้วกับสมเด็จพระมหาจักรพรรดิเนี่ยกับขุนพิเรนทรเทพนี่คือหมายความว่ามีความจงรักภักดีแล้วก็สนิทกัน จึงน่าจะเป็นสาเหตุแรกก็คือว่าพิษณุโลกตกเป็นเมืองขึ้นของพม่า แล้วก็ขุนพิเรนทรเทพเนี่ยนอกจากจะเป็นพระราชบิดาของพระนเรศวรแล้วเนี่ยก็ยังมีพระสุพรรณกัลยาที่เป็น พี่สาว เป็นพระเชษฐภคินี แล้วก็มีสมเด็จพระเอกาทศรสเป็นพระอนุชา ซึ่งโอรสและธิดาทั้งสามพระองค์ของขุนพิเรนทรเทพนี่ก็คือ